สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยจะได้ พบได้เจอก่อนนะได้เจอก่อนการเวลา สิบแปดนาฬิกา วันนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับแต่ถ้าเป็น ใน YouTube เนี่ยจะเจอวันที่สองนะ ในจะมาก่อนนะครับสำหรับในชั้นเรียนของเรานะครับ อ่าโอเคมาลุยกันเลขวันนี้นะครับเป็นเลขที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับกลุ่มเลข ก็คือกลุ่มเลข เก้าเจ็ดห้าสี่ นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าไขทางให้สำเร็จนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผม ก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะกลับไปดูพื้นฐานย้อนหลังได้ที่ช่องครูเอกเนาะก็จะมีคู่เลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ด แล้วก็สี่ห้าห้าสี่นะครับ หรือใครอยากจะชมเลขสามตัวก็จะมีกลุ่มห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดห้าแล้วก็กลุ่มสี่ห้าเจ็ด เจ็ดห้าสี่นะครับ เลขสองตัวสามตัวทำแบบภาพรวมนะไม่ได้ฟิกตำแหน่งไม่ได้ไล่ตำแหน่งแบบเลขสี่ตัวนี้แต่ว่า สามารถมองภาพคร่าวๆได้ว่าอ๋อถ้ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะประมาณไหนอะไรยังไงซึ่งถ้าใครได้ติดตามครูเอกก็จะทราบดีว่าถ้าเป็นเลขสามตัวเนี่ยครูเอกจะแบ่งโซนเป็นหน้ากลางท้าย ด้านหน้าบุคลิกด้านกลางการกระทำแล้วก็ด้านท้ายเป็นการตัดสินใจนะครับส่วนถ้าเป็นสี่ตัวนี่ก็ไล่แค่หน้ากับหลังเพราะว่าเลขมันยาวเนาะเราอ่านแค่สี่ตัวหน้ากับสี่ตัวหลังโดยตัดศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้าออกนะครับส่วนเลขคู่เนี่ยก็พูดถึงภาพรวมไปเลยมุมมองที่แบบว่าถ้าเคยใครเจอรหัสนี้ตรงไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป ทั่วๆไปนะครับเพื่อเป็นการขยายความกลุ่มนี้สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะอ่ะมาเรามาเจาะลึกพอครูเอกตั้งชื่อว่าไขทางให้สำเร็จแน่นอนก็พูดถึงการตัดสินใจนะครับขอพูดถึงสี่ตัวท้ายการตัดสินใจไปพ่วงเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงออกการลงมือทำนะ คนลงท้ายเลขสี่ครับจุดเด่นอยู่ที่หัวไวนะครับไหวพริบดีช่างสังเกตขี้สงสัยนะครับเป็นคนที่อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ชอบคิดชอบอะไรไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เป็นคนชอบ นี่แหละเป็นที่มาของคำว่าคำว่าไขหรือว่า ไขปริศนาไขอะไรเงี้ยคนเลขสี่นี่เก่งมากนะครับคนเลขสี่จะมีความคล้ายเลขเก้าแต่เลขสี่จะไม่เหมือนเลขเก้าตรงที่ว่าเลขเก้าเขาสามารถสร้างสรรค์ทางใหม่ๆเลยแต่เลขสี่ไม่ใช่เป็นคนสร้างสรรค์ทางใหม่ๆแต่ว่าเขาจะไปค้นหาเป็นนักเดินทางนักสำรวจอะ ว่าที่ไหนมีอะไรเขาไปหาสิ่งที่คนอื่นอาจจะเจอไปแล้วล่ะแต่เขาจะไปเรียนรู้เป็นเลขหนึ่งที่ครูเอกเอาไปใส่ในเรื่องของการเรียนรู้เหมือนกันนะเหมือนนักเรียนเลยครับเลขสี่เนี่ยผมให้ตัวแทนเป็นเหมือนนักเรียนนักที่แบบนักสื่อสารนักอะไรพวกนี้คือเราไม่รู้อะไรให้เราไปเรียนรู้ ให้เราไปหาให้ไปเสาะแสวงหาสิ่งนั้น แล้วเราก็จะได้รู้ก็เก็บไว้เป็นข้อมูลเป็น เนื้อหาของเราเป็นความรู้ความสามารถของเราเก็บไว้ไปหามา เพิ่มเสริมเติมแต่ยิ่งถ้าเกิดว่าเลขสี่ไปคู่กับเลขเก้าเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเด็กคนเนี้ยทั้งเรียนเองแล้วก็เอาที่เรียนออกมาขยายต่อความใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าพอดีนี่เป็นเลขสี่เนาะเลขสี่เลขเดียวนะครับอยู่ท้ายก็จะเป็นคนประมาณนี้ต่างกันนิดเดียวนะครับต่างกันนิดเดียวที่ว่าเลขเก้าเนี่ยเขาสามารถคิดค้นอะไรขึ้นมาเองแต่เลขสี่เนี่ยคือไปสอบแสวงหาเพราะนั้นคนเลขสี่ท้ายจึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ชอบเรียนรู้ชอบอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆแต่ก็มีจุดด้อยครับเขาเป็นคนขี้เบื่อครับถ้าเจออะไรปุ๊บๆเนี่ยทำอะไรซ้ำๆไม่ค่อยได้รู้สึกว่าน่าเบื่อลองขอใหม่ๆทำเป็นมันเด่นในด้อยไงก็คือชอบทำสิ่งอะไรไปเรื่อยแต่คราวนี้ข้อด้อยอย่างนึงก็คือพอเขาไม่ทำอะไรที่มันดูแบบ ซ้ำไปซ้ำมาหรือจริงจังเนี่ยมันเลยกลายเป็นคนที่แบบว่า บางคนก็ทำแบบ อยู่ในสภาวะที่คุมตัวเองไม่ได้จริงก็เหมือนคนหลักลอยคนใจลอยคนที่แบบไม่คิดอะไรเพ้อฝันไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็เป็นได้ก็เป็นได้ธรรมดาธาตุน้ำก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ได้รีบอะไร แต่โชคดีครับตำแหน่งต่อมาของกลุ่มเลขนี้มันเป็นเลขห้า นะครับพอมันเป็นเลขห้าปุ๊บ คนที่เป็นถึงจะเป็นคนเลขสี่ที่แบบว่าอาจจะมีจุดเด่นเรื่องจุดด้อยเรื่องของการแบบเอ่อ คิดอะไร เลยเถิดคิดอะไรแบบฟุ้งแบบเขาเรียกว่าอะไร อย่างมีที่ผมบอกอะแบบหลักลอยไปอะไม่ได้แบบเออไม่ได้มีอะไรลงตัวพอมีห้าเนี่ยมาอยู่ด้านหน้าไอ้สิ่งที่เขาคิดไปเรื่อยเนี่ยเขาสามารถนำมันมาประกอบเป็นแนวความคิดที่ เรียกว่าน่าเชื่อถือได้ อ่าเพราะอะไรเพราะว่าตำแหน่งแนวคิดเขาเป็นคนมีเหตุมีผลมีหลักเกณฑ์วางแผนคิดเป็นระบบอ่านะครับประมาณนี้พอมารวมกันปุ๊บคิดเรื่องใหม่ๆให้มันมาอยู่ในระบบ แต่ก็ไม่ได้ยึดติดจนมากเกินไป แต่ถ้าเป็นสี่ห้าได้อีกแบบหนึ่งสี่ห้าจะผมชอบมากกว่าแต่ว่าแต่ห้าสี่ก็คือมันก็ยืดหยุ่นดี แต่เป็นการยืดหยุ่นซึ่งสมมุติว่าเจออะไรใหม่ๆก็มาใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าสมมุติเหมือนเราไปเจอของแบบ หรือไม่เราไปไปเด็ดผักในสวนซึ่งผักมันก็จะเกิดมาของมันไม่เป็นร่องเป็นรอยแต่เราเอามาจับใส่กล่องนี่นึกออกใช่ไหมมาจับใส่กล่องใส่ตะกร้ามันก็เป็นรูปแบบของมัน เป็นคนที่เก็บรวบรวมความคิดไอเดียอะไรต่างๆเพื่อ จะเอาไปใช้ได้เก่ง แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ตึงจนเกินไปแต่ถ้าสี่ห้าจะค่อนข้างตึงแต่ว่าเอาไปไอเดียไปใช้ได้อย่างหลากหลาย แต่ว่าถ้าเป็นห้าสี่เนี่ยสลับกันพอมาสลับกันปุ๊บกลายเป็นที่คนไม่ค่อยปิดกั้นตัวเองแต่ห้ามันค่อนข้างจะปิดนิดนึงก็ต้องอาจพิจารณานู่นนี่นั่นหน่อยแต่ถ้าเป็นสี่ท้ายคือไม่ค่อยปิดกั้นหาอะไรใหม่ๆไปศึกษา ถ้า ดูทรงสมมุติว่าเป็นเลขมันเป็นเลขเกี่ยวกับการเรียนรู้เนาะเลขห้าก็เป็นเลขความรู้ด้วย ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองที่ดูอยู่นะครับที่ดูอยู่หรือได้สัมผัสคลิปนี้นะครับก็ ถ้าเกิดจะให้ลูกใช้อ่ะ ถ้าบอกว่านี่เป็นเรื่องของการเรียนรู้อะไรเงี้ย ห้าสี่หรือสี่ห้าก็ต้องดูว่าลูกตัวเองเป็นคนแบบไหนด้วย สำหรับผมนะสำหรับผมถ้าเกิดเป็นเป็นเด็กๆผมชอบให้เด็กเรียนรู้เองก่อนหรือเปิดใจให้ก่อนก็คือผมชอบให้สี่ท้ายมากกว่าห้าท้ายห้าเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ชีวิตอยู่พอสมควร เพื่อจะรู้ว่าพิจารณาอะไรมันจะได้เร็วขึ้น ถ้าเด็กๆเนี่ยพอคิดเยอะเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปิดมันจะแบบคิดทบทวนแล้วก็เรียนเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนอะไรเงี้ยมันก็มันแล้วแต่สไตล์ต้องดูสไตล์ลูกตัวเอง ถ้าอยากได้เลขนี้นะเลขการเรียนรู้ผมชอบห้าสี่มากกว่าเวลาอยู่ท้ายอย่างนี้แหละหรือถ้าเป็นคนโตแล้วถ้าเป็นห้าสี่เนี่ยถ้าเป็นคนโตแล้วก็คือคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่คุณรู้ว่าจะต้องเอาความรู้นะมาใช้ประมาณไหนอะไรยังไงนี่คือห้าสี่ข้อดี นะครับแต่ข้อด้อยคือห้าสี่นะปกติอยู่แล้วครับเขาไม่ได้เป็นคนที่ อะไรที่มันหนักแน่นจนเกินเกินวิสัยเกินไปเนี่ยเพราะเขาเป็นคนค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะถ้ามันแบบหนักเกินไปสี่ท้ายมันก็จะแบบ ไม่เอาแหละ เอาเรื่องที่ทำได้ดีกว่า <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเจ็ดครับ <laughs> ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเจ็ด แต่ข้อดีคือคือถ้าเกิดว่าคนเนี้ย เขาเรียนรู้อะไรมาข้อดีนะพูดถึงข้อดีก่อนเจ็ดห้าสี่บางคนเห็นเจ็ดห้าก็กลัวละ แต่ถ้าอ่านตำแหน่งข้อดีคนเป็นเจ็ดห้าสี่คือเขาชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆใช่ไหมจัดเรียบเรียงแล้วเขาอธิบาย อธิบายให้คนฟังได้เก่ง ได้ละเอียดเลยเรียนรู้อะไรมาสมมติเอามาเก็บปุ๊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 บ อธิบายแบบรู้เรื่องเลยล่ะ ละเอียดมากเวลาอธิบายเวลาถ่ายทอดเนี่ย คือในหัวคุณเป็นยังไงคุณสามารถทำให้คนที่รับสารคุณน่ะรู้แบบนั้นเลย เก่ง ใช้เวลาอธิบายค่อนข้างนานแต่คุณรู้ว่าจะต้องอธิบายยังไงอะไรยังไงเป็นคนที่เวลาที่ต้องถ่ายทอดไอเดียความคิดอะไรมักจะไม่ค่อยผิดเพี้ยนรายละเอียดดี นะครับ รายละเอียดดีมากแต่แน่นอนพอมีเจ็ดอยู่แถวสามตัวท้ายมันก็ต้องแบบก็จะมีความตึงแหละแต่ไม่ได้ตึงมากครับเพราะว่าห้าสี่มันอยู่หลังไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดไม่ได้อยู่หลังนะครับก็ประมาณนั้น แล้วทีเด็ดก็คือ วิธีการทำงานเป็นเลขเก้าผมบอกหลายทีแล้วเวลาผมชอบมากเวลาเลขเก้าอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเพราะเลขเก้าคือเน้นความสำเร็จ ไม่ต้องไปยึดติดกับคนอื่นไม่ต้องได้ที่หนึ่ง ไม่ต้องดีที่สุดไม่ต้องสะดุดตาใครแต่ให้มันเสร็จ เหมือนคนที่สอบได้เกรดสี่ ตามเกณฑ์น่ะนึกออกใช่ไหมเขาไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งอ่ะไม่จำเป็นต้องได้คะแนนเต็มร้อย แต่ได้เกรดสี่ ได้เกรด A <laughs> ไม่ใช่ A แบบ อันดับหนึ่งนะหนึ่งสองสามคือ A อาจจะได้สักร้อยคนเงี้ยก็ A ด้วยไง <laughs> เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า คือคุณไม่ต้องไปสนใจคนอื่นคุณเน้นให้งานคุณสำเร็จเพราะฉะนั้นคนคนเนี้ย คิดพูดหาวิธีการทำต่างๆเนี่ยให้มันสำเร็จได้เก่ง หาวิธีการของตัวเองอ่ะทำไงก็ได้นะครับคิดค้นไปเรื่อยๆแล้วก็ไปทำให้มันสำเร็จแค่นั้นเอง นะครับแต่คุณจะมีปัญหากับตัวคุณเองคือทำยังไงดีนะคุณจะเป็นคนแบบเวลาที่จะลงมือทำมันจะค่อนข้างจริงจังหน่อยเออประมาณนั้นทำไงก็ได้ให้สำเร็จ ปุ๊บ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 นะ หาทางให้มันสำเร็จก็ดีดีนะครับ อาจจะติดเครียดติดอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ลงท้ายสี่นะ เครียดยังไงก็มียืดหยุ่นบ้างไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้น นะครับอันนี้คือภาพรวมการตัดสินใจนะ ลองพิจารณาดูว่าชอบไม่ชอบยังไง นะครับส่วนบุคลิกด้านหน้าอันนี้ค่อนข้างจะตึงนะ <laughs> คือเขาเป็นคนที่หน้าค่อนข้างแบบวางตรงวางตัวเนี่ยหน้าตึงอ่ะไม่ค่อยยิ้ม แต่ถ้าเกิดว่าผ่านพล็อตแรกไปแล้วหมายถึงว่าเจอปุ๊บ หน้า คือได้เป็นเพื่อนกันอ่ะพอได้เป็นเพื่อนกันจริงๆเนี่ย เขาอาจจะไม่ค่อยพูดแต่เวลาคอนแทคเขาก็เปลี่ยนสีหน้าแบบคุยได้ปกติกับคนที่เขารู้จักอ่ะ เขาก็คุยปกติคุยดีสื่อสารดีด้วย พูดจาชัดถ้อยชัดคำ นะครับประมาณนั้นแต่แค่บุคลิกมันดูไม่ค่อยรับแขกไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับมีความเป็นตัวเองสูงๆหน้าดูมั่นๆเลยล่ะหน้าดูมั่นๆแบบมั่นใจแบบตึงเปี้ยเลย แต่พอถ้ารู้จักใครก็คุยดี แต่ทรงแบบเนี้ยผมว่ามันเหมาะกับพวกพนักงานที่แบบว่าที่อาศัยความน่าเชื่อถืออ่ะพวกหรือจะเป็นเซลล์ที่อาศัยความน่าเชื่อถือสูงๆเนี่ย ถึงเขาจะไม่ยิ้มแย้มแต่เขาสามารถอธิบาย สิ่งที่ ต่างๆที่เขาขาย ได้ดี พวกงานราชการพวกงานเนี่ยไม่มีปัญหาโอเคเลยนะครับอ่ะนี่คือบุคลิก แถวด้านหน้าเวลาเจอกันนะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังของเลขกลุ่มนี้นะครับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากก็กลางๆแต่ผมชอบเรื่องของการทำงาน คือเน้นสำเร็จแล้วก็หาวิธีการทำไงก็ได้ให้มันสำเร็จนะครับอ่ะเรื่องเสริมเรื่องแรกเรื่องของความรักนะ <laughs> คนแบบนี้หายากนะ หายากประมาณที่ว่าหาคู่ยากอะเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยคอนแทคคนนะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงความจริงใจถ้าเขามีถ้าเขาเปิดใจแบบจะคบใครจะรักใครเงี้ยโอ้เขาทำได้ดีดีมาก ดีมากสุดๆอ่ะ <laughs> คือเขารักจริงอ่ะรักจริงแบบรักมากๆอ่ะนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า มีความผ่อนหนักผ่อนเบามันเหมือนบุคลิกของเขาที่เป็นอยู่สี่ตัวหน้า คือเวลาที่ได้คนที่ใช่แล้วเขาอาจจะแบบเหมือนกับแบบว่าคนนี้มันตอบโจทย์เรานะเออเขาก็ดูแลเอาใจใส่ดีอ่ะ อ่าเป็นคนที่แบบคุยดีเลยกับคนที่เป็นได้เป็นคู่กันแล้วนะแต่ตอนยังไม่ได้เนี่ยมันยากบุคลิกเนี่ยมันเข้าถึงคนยาก <laughs> คนเข้าถึงเขายากด้วย นะครับเพราะนั้นเรื่องความรักก็จะประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเกิดว่าเรื่องในมุมบวกก็อย่างที่บอกไปก็แหละความจริงจังจริงใจนั่นแหละครับ สุดท้าย เรื่องเสริมเรื่องหนึ่งเรื่องของการเงิน หาเงิน ถ้าเรียกว่าการเงินเนี่ยหาแบบ เป็นงานแบบผู้บริษัทบริษัทหรือว่างานข้าราชการงานที่มันได้เงินเดือนอ่ะอันนี้โอเค ตอบโจทย์ หาได้แน่ๆเพราะเขาเป็นคนมันต้องได้มันต้องได้จริงๆอ่ะถ้าไม่ได้ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นคนที่หาเงินเก่งแต่แบบว่าถ้าอยู่ในงานบริษัทหรือตั้งใจทำงานของตัวเองให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนี่ยอันนี้เขาชอบเขาชอบเลยนะครับ ก็การเงินก็เต็มสิบให้สักหกแล้วกัน หกจุดห้า ถึงเจ็ด หกจุดห้า แล้วกัน นะครับ หกจุดห้า หาไม่เก่งแต่หาได้แน่ๆ นะครับแต่เรื่องการบริหารจัดการถือว่าดีนะครับ จะใช้ออกแต่ละบาทนี่โอ้โห นี่เลย <laughs> จะต้องอะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเออเป๊ะๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบ มัธยัสถ์ขนาดนั้นน่ะเต็มสิบให้เก้าครับสำหรับการบริหารจัดการเรื่องของการเงินนะภาพรวมกลุ่มนี้ให้เจ็ดนะครับให้เจ็ดก็ไม่ได้โดดเด่นมากแต่อาศัยว่าขยันมากๆแล้วก็จะได้อีกเรื่องของการเงินนะครับผมโอเคนี่คือภาพรวมของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาน่าจะเป็นเบอร์ที่ใช้เองนั่นแหละ แต่พอดีมันเห็นว่ามีเจ็ดห้าเนี่ยมันจะเลวร้ายแค่ไหนก็เทียบดูครับข้อเด่นข้อด้อยนะครับสำหรับผมผมไม่ได้มองว่า มันพอมันเป็นเลขแบบเจาะสี่ตัวเนี่ยมันไม่ใช่เลขแบบอ่านคู่ที่สามารถตีความเป็นเจ็ดห้าเนี่ยเป็นคนตึงคนเปี้ยคนอะไรเงี้ยมันก็มีแค่บางส่วน นะครับมันก็มีแค่บางส่วนลองพิจารณาดูก็ไม่ได้เลวร้ายคือไม่ใช่ว่าจะโจมตีสายที่ครูเอกทำรีวิวเลขไม่ได้โจมตีสายเลขเบอร์มงคลอะไรพวกนี้นะอันนั้นคือคือมันก็อ่านภาพรวมได้ดี แต่สำหรับผมก็ แนะนำสำหรับคนที่ใช้จริงควรจะมองว่าตัวเองควรเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็ค่อยว่ากัน ส่วนตัวเวลาที่ครูเอกแนะนำมีคนถามเมื่อวานมีคนถามว่าครูเอกรับจัดเบอร์ก็รับนะ แต่เวลาจัดเบอร์ครูเอกไม่ได้มีเบอร์ในตัวเองมันต้องเวลาไปหาไง <laughs> เมื่อจะเสียเวลาก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยครับ ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยรับแต่ถามว่ารับไหมรับนะ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้ เวลาที่ใครเจอเลขพวกนี้เวลาที่ใครมาดูก็จะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย เหมาะหรือไม่เหมาะยังไง เพราะบางทีไปเจอเป็นคนทักคนทายมาอะไรเงี้ยไม่ได้นะต้องเปลี่ยน ลองดูว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้ไหมแล้วมันเป็นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีกับมันไหม ถ้ารู้สึกดีก็จบครับ คงไม่ต้องกังวลเพราะมันไม่มีใครใช้รหัสเดียวกันทั้งโลกหรอกนึกออกใช่ปะมันก็เป็นรหัสของเราเองอ่ะถ้าเราคิดว่าโอ้เราโอเคกับสิ่งนี้ก็ไม่ต้องกังวล อย่างผมเนี่ยอย่างผมมีเลขที่ไม่เหมือนคนอื่นเงี้ยเช่นเช่นแปดสามเนี่ยบางคนก็กลัวบางคนก็อย่างผมผมก็ไม่ได้กลัว ผมก็คิดว่าเออผมชอบสไตล์แบบนี้ ผมก็ใช้มันก็ดีกับผม <laughs> ส่วนคนอื่นมันก็ นั่นแหละมันก็เรื่องของเขา <laughs> นะครับผมแค่มาอธิบายให้คนฟังว่าที่ใช้มันดีไหมนะครับอ่ะโอเคถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด love นะครับแต่ในเพจ ใน YouTube ไม่มีนะ <laughs> กด love มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนั่นแหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาเจอกันแล้วก็ ต้นเดือนนะวันนี้วันที่หนึ่งวันที่แปดนะครูเอกสอนไพ่นะครับไพ่ทาโร่นะไพ่ทาโร่พยากรณ์นะครับใครสนใจสมัครได้นะครับตอนนี้ก็ยังมีหนังสือตำราแล้วก็มีไพ่เนี่ยสำหรับศึกษาเนี่ยร่วมด้วยไงถ้าใครสนใจนะวันที่แปดเริ่มเรียนที่มันแบบไลฟ์สดนะ เริ่มเรียนแล้วและสามารถกลับมาเรียนย้อนหลังได้ตอนไหนก็ได้นะครับในชั้นเรียนของครูเอกใครสนใจสมัครมาได้ครับครูเอกก็โพสต์ทุกวันแหละทั้งในเพจทั้งใน YouTube ติดต่อเข้ามาได้ครับจะเริ่มเรียนวันที่แปดนะครับแปดธันวาคมแล้วเจอกันสำหรับวันนี้พรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ